จ๊ะเอ๋ใครคะเนี่ย ว้าว งัวแฝดงัวแฝดสวัสดีจ้าผมหัน สวัสดีค่ะโอ้ทำไมเปียกมาลอกมาแลกกันลูกฮะโอ้หนูเปียกเพราะหนูกินนมแม่ใช่ไหม นี่คนนี้ผัดไทยใช่ไหมลูก หนูชื่อผัดไทยค่ะ หนูชื่อ แตงไทยค่ะ แตงไทยดำๆค่ะทุกคน นี่เราได้ลูกแฝดนะคะ สวัสดีค่ะ ผัดไทย น่ารักจังเลย เอ้านอนซะแล้ว เฮ้ยหนูจะนอนเหรอลูก เอ้าวิ่งวิ่ง4 คูณ 100มาลูกมานี่มาเร็ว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  เอามาเร็ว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 ผัดไทยผัดไทย เอ๊หนูเบิกบานค่ะทุกคน นั่นเห็นว่าเบิกบานขนาดเลย คุณเพิ่นเลี้ยงแถวกินหญ้าจ้ะแม่เพิ่น ไปแล้ว แตงไทยแตงไทยคะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาลูกมา ผัดไทยผัดไทยลูกวิ่งอีก เอ้าเอ้ายงขึ้นพร้อมค่ะทุกคน เอ้ามานี่มานี่ลูก อย่าเตะน้องนะยายนะนี่หนูเบิกบาน เอ้าไปอีกแล้วครับ4 คน 4 คูณ 100อยู่ไม่ไกลค่ะทุกคน จ้าอี สะดือดีไหมนะ ฮะลืมดูสะดือน้อง ผัดไทยผัดไทยมานี่มานี่